สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คู่รักถูกหวย 84 ล้าน แต่สามีใช้เงินเปย์สาวใหม่ ภรรยาทนไม่ไหว ทิ้งของขวัญชิ้นสุดท้ายก่อนเดินจากไป หากคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะทำอย่างไรกับเงินก้อนนี้นำไปลงทุนเพื่อให้มีเงินเพิ่มมากขึ้น แบ่งปันให้เพื่อน ญาติมิตร ซื้อบ้าน หรือว่าออกไปท่องเที่ยว สื่อต่างประเทศได้รายงานนะครับว่า มีชายชาวอังกฤษคนหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งนี่เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขา แต่ล่าสุดนะครับ ชีวิตครอบครัวของเขากลับไม่มีความสุขมาก เพราะเขากลับกลายเป็นคนยากจน และภรรยาขอแยกทางไปอีกด้วย เรียกได้ว่าชีวิตล้มเหลวสุดๆ ในเดือนตุลาคมปี 2005 โรเจอร์ กิฟฟิตและรอล่า ซึ่งทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายไอทีในเวสต์ยอร์กไซด์ประเทศอังกฤษ ซื้อตั๋วลอตเตอรี่มูลค่า 1.8 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 67 ล้านบาท ต่อมานะครับสองสามีภรรยาคู่นี้ถูกรางวัลมูลค่ากว่า 2.7 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 84 ล้านบาท ซึ่งก่อนหน้าที่จะถูกหวยครั้งใหญ่นี้นะครับ พวกเขาแทบจะไม่เคยมีปากเสียงให้ร้าวฉานกันเลย โดยหลังจากที่ถูกรางวัลนะครับ พวกเขาก็ลาออกจากงานทันที และได้เลือกซื้อบ้านในฝันสุดหรู ราคากว่า 800,000 ปอนด์หรือว่าประมาณ 29 ล้านบาท และยังมีที่อื่นๆอีก พร้อมกับรถปอร์เช่สุดหรู แทนที่จะเลือกลงทุนก่อน ผลาญเงิน 15,000 ปอนด์หรือว่าประมาณ 560,000 บาท ภายใน 10 วัน ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง เขาส่งลูกสาวไปเรียนโรงเรียนหรู ระดับนานาชาติที่แพงที่สุด และพากันไปท่องเที่ยวรอบโลก หลังจากนั้นนะหรอ โรเจอร์ลงทุนในวงดนตรีหนึ่ง แต่กลับขายอัลบั้มออกไปได้เพียง 600 อัลบั้มเท่านั้น ถือว่าเป็นการลงทุนที่ล้มเหลว นอกจากนี้นะครับ เขายังลงทุนในร้านเสริมสวย แต่ก็ประสบความล้มเหลว สูญเสียเงินไปอีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ราคาบ้านทั่วประเทศในตอนนั้นที่ตกฮวบลงอย่างมากทำให้โครงการอสังหาริมทรัพย์ ที่พวกเขาลงทุนก่อนหน้านี้ขาดทุนอย่างมาก เพียงไม่กี่ปี โรเจอร์ก็ได้ผลาญเงินเกือบทั้งหมด ในระหว่างหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับ สามีตัวแสบได้ขับรถปอร์เช่หนีแฟนสาวไปมีกิ๊กใหม่ หลังจากถูกจับได้ชีวิตแต่งงาน 14 ปีก็ได้จบลง ภรรยาขอหย่าด้วยความบันดาลโทสะ เธอจึงจุดไฟเผาบ้านของตนเองทั้งหลัง จนเงินทุกบาททุกสตางค์หายไปพร้อมกับเปลวเพลิงในพริบตา โดยปัจจุบันนี้นะครับ โรเจอร์อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านเช่าเล็กๆ แห่งหนึ่ง ส่วนเงินในบัญชีธนาคารของเขาก็มีเหลือเพียง 7 ปอนด์หรือว่าราวๆ 261 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก liker.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ